สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ I am an Eyeliner Girl นะคะ ซึ่งจะเป็น episode แรกที่ออนทำมาค่ะ เนื่องจากว่าออนเนี่ยเป็นคนที่เขียนตาตลอดนะคะ อารมณ์แบบว่า เฮ้ย คือบางทีตาเราโตอะแล้วเราก็แบบถ้าจะออกไปโดนลมมันก็ดูแบบไม่มั่นหน้าไม่มั่นตาถูกไหมคะ ดังนั้นอายไลเนอร์เนี่ยเป็นอีกหนึ่ง item นะคะ ที่ออนเรียกว่าต้องใช้ต้องมีตลอดนะคะ ซึ่ง episode แรกนะคะ ก็จะขอเริ่มด้วยการเขียนตาแบบว่า eyeliner no eyeliner นะคะอ่ะงงนะคะ ก็คือเหมือนอารมณ์แบบว่า makeup no makeup นั่นเองนะคะ เป็นการเขียนอายไลเนอร์ที่ดูแบบว่าเหมือนเราไม่ได้เขียนนะคะ ดูเป็นธรรมชาติอารมณ์แบบว่าเขียนไปแล้วผู้ชายจับโป๊ะไม่ได้นะคะ ดังนั้นมาดูกันเลยค่ะว่าเขียนแล้วเป็นยังไง
เริ่มแรกนะคะ ออมก็จะเขียนอายไลเนอร์นะคะ โดยใช้อายไลเนอร์หัวเมจิกนะคะ ค่อยๆเขียนไปบนเปลือกตาค่ะ แล้วก็เน้นให้ชิดขอบตาที่สุดค่ะ ค่อยๆเขียนนะคะ แตะไปทีละนิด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 นะคะ ให้ชิดที่สุดเลย หลังจากนั้นนะคะ เขียนหางนิดเดียวนะคะ เขียนให้ดูแบบว่าไม่เหมือนเขียนนะอารมณ์แบบว่าสะบัดนิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะคะ เราก็ค่อยๆเขียนหางไป ข้างนี้ก็เหมือนกันนะคะ พยายามเขียนให้ชิดที่สุดเลยนะ แล้วก็เลือกหัวอายไลเนอร์นะคะ ที่หัวค่อนข้างเล็กนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาเขียนเนี่ย เส้นมันจะได้ไม่ใหญ่ เวลาเขียนตานี่แบบว่าเวลาพูดจะไม่ค่อยมีอารมณ์ร่วมนะ เพราะว่าถ้าอารมณ์ร่วมเยอะมากไปเดี๋ยวตาจะเบี้ยว ใช้สมาธิสูงส่ง เราก็เขียนหางเหมือนเดิมนะคะ ลากหางออกมา นี่หางเรามาแล้วนะคะ เราก็เขียนไป ค่อยๆเก็บรายละเอียดทีละเล็กนะคะ แต้มทีละนิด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 
นี่นะคะก็เป็นตาที่เขียนเสร็จแล้วค่ะกับ eyeliner no eyeliner ของออนนั่นเองนะคะ ดูกันจบกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจกันนะคะ ที่สำคัญอย่าลืม subscribe นะคะ แล้วก็รอพบกับ episode 2ได้เลยค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ